อีกหนึ่งท่าเทียบเรือที่มีความสำคัญมากครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเป็นแหล่งพักและขนถ่ายสินค้าต่างๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ห้ามมอง้ข้ามก็คือ
ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวนะจ๊ะเสร็จแล ว
การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมครับ
วันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยแต่ว่า ซักผ้าทำนู่นทำนี่ไปแล้วแหละแต่ล้างหน้าแปรงฟันไปแล้วเมื่อเช้า
ซึ่งโครงสร้างเหล่านี้จะถูกกัดกร่อนจากสารคลอไรด์และก็ซัลเฟตที่มีอยู่มากในน้ำทะเลครับ
แล้วก็ รอรถอยู่รถมาพอดีเลยโทรเข้ามาละ
ปูนตราช้างทนน้ำทะเลนั้นได้รับการพัฒนาด้วยคุณสมบัติพิเศษ
โอเคเดี๋ยวทักกัน
ที่มีความสามารถในการยึดจับสารคลอไรด์ได้สูง
อีกทีในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้มีแผนจะไปตลาดขวัญเรียมนะคะถ้าใครอยากไปปะกันนะจ๊ะ
ลดการซึมผ่านสารคลอไรด์และป้องกันไม่ให้เหล็กเสริมเป็นสนิมลดการกัดกร่อนคอนกรีตจากสารซัลเฟตอีกด้วยครับ
ก็ไปเจอกันที่นั่นได้
เราเลือกปูนตราช้างทนน้ำทะเล
เดี๋ยวไปก่อนรถมาละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สำหรับใช้ผลิตเสาเข็มเนื่องจากเป็นปูนซีเมนต์
ปิดนั่นนู่นนี่ก่อน ไปด้วยกันปะ แป๊บหนึ่ง ปิดบ้านก่อนนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ พาไปด้วยกัน ต้นไม้คุณแม่ล้ม เหยียบด้วยเลย ดูจิ ต้นไม้แม่ล้ม จุง เหยียบฉุนเลย แป๊บนึงสั่งเท้าก่อน วันนี้แต่งตัวเบามาก ไม่ได้อะไรเยอะ เพราะว่าเดินตลาดน้ำขวัญเรียมใกล้ๆบ้านไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ก็เลยแต่งตัวเบาๆฮึบ ขาสั้น ก็แตะ โอเค มาแล้ว รถมารับแล้ว อุ้ย บ้านของฉัน ดูมารับแล้วอยู่ไหนละโทรเข้ามาตะกี้ ตึ้ง เดี๋ยวถ้า อ่า ใครยังไม่รู้จักนะคะ ก็คือตลาดน้ำขวัญเรียมจะอยู่ที่วัดบำเพ็ญเหนือ บำเพ็ญใต้นะจ๊ะ ก็คือมันมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้ามาจากทางรามอินทราหรือว่าไปทางร่มเกล้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้รถกำลังเดินทางมาละ ก็ถ้าเห็น อืม ศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะปิดสองทุ่มหรือสี่ทุ่มไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ไปเจอกันได้นะคะ ชึบชึบรถมาแล้ว เดี๋ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย